คู่สุดท้าย ของนัดกลางสัปดาห์ เช้ามืด วันศุกร์เวลาตี 3 manchesterunited เปิดบ้าน รับการมาเยือนอย่างขุนค้อนเวสต์แฮม เอาละครับแมนยู ต้องฝังค้อนให้ได้ นะอโมริม 3 แต้ม เราจะไม่ให้ใครทั้งนั้น เราจะเก็บไปเรื่อยๆ เพื่อลุ้นพื้นที่ยุโรปนะ ไม่ต้องหวังลุ้นแชมป์เอาพื้นที่ยุโรปพอ พี่ริม ค่อยๆเก็บแต้มไป นะ มีแต้มพอเล่นให้มีทรง ผีแดง ช่วยๆกันเล่น ช่วยกันตัดบอล ประตูไม่ต้องห่วงเซนเนอร์เลแมนไว้ใจได้อยู่แล้ว นะ 3 แต้ม อย่าให้หลุดมือเด็ดขาด ไปรอลุ้นกัน สาวกผีแดงทั้งหลาย